โอเค โอเคตื่น
อะไร
ป๊ามีเกมให้เล่น
เกมอะไรอีกโอ้
มา
อะไร
ป๊ามีเกมให้เล่นตามมา
จะหลับอยู่แล้วอ่ะ
ตามมา
โอ้ อะไร เกมอะไรนี่
ชิงเกม
เกมอะไร
ดินน้ำมันเขาวงกต
ดินน้ำมันอะไรเอาดินน้ำมันไปปาใส่คนอื่น
ไปทางนู้นเริ่มตรงนู้นตรงสีเขียว
อะไร ให้เป่าไปจนกว่าจะถึงวินนะ
ใช่
มันจะล้ม
ให้เป่าไปเรื่อยๆอ่ะ
เริ่มเลยเหรอ
ครับ
มีหัวใจไหม
มี3หัวใจ
โอเค อุ้ย ออกแล้วหนึ่ง
ตาย
อู้เหลือสองอ่ะ โดนอะไร แล้วทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ ป๊าป๊าโกงหนูเหรอ
ป๊าไม่ได้โกง
อ๋อหนูนึกอะไรออกแล้วดู แป๊บหนึ่งนะ ไปเติม game pass มา
เติม game pass
90,000 Robux
ทำอะไรได้
ฮะ
ทำอะไรได้
ก็มาซื้อ game pass แบบนี้บ้ามั่วละมั่วละมั่วละ
เอาเร็วเล่นต่อ
มา ซื้ออะไร มา เนี่ย ฉลาด
แน่ใจได้ยังไงว่าฟันปลอมสะอาดแล้ว จะแช่น้ำเปล่า หรือแช่ด้วยน้ำยาบ้วนปาก หรือแปรงด้วยยาสีฟัน
โอ้จะหลับอยู่แล้วก็ยังจะมาปลุก
วิธีไหน
นี่ ง่ายๆอ่ะโอ้ ยังจะให้ทำ ทางแยก
อันนี้มันเป็นทางแยก
โอ้ เจ็บ แมวดิ
ก็มาทางนี้แล้วก็มาทางนี้ก็ได้ไปเริ่มใหม่เลยเหรอ
ง่ายๆอ่ะ
อันนี้เขียนว่าอะไร
วิน วิน
วิน
เดี๋ยวคอ มา
สำเร็จแล้ว
ปลุกรีบปลุกดีจัง ไปจะไปนอนต่อ